ฟ้ามีตา ตอนแสบ เป็นเรื่องราวของจำนงกับวิบูลย์เป็นคนใจดี ชอบอุปการะเลี้ยงดูเด็กที่ด้อยโอกาส ขาดแคลน แต่ภายใต้หน้ากากใจบุญ จำนงกับวิบูลย์เป็นคนเลว วิตถาร ทั้งล่วงละเมิดทางเพศ เปิดคลินิกทำแท้งเถื่อน และที่สองคนรับเลี้ยงเด็กๆ เพราะว่าจะเอามาใช้งาน นับตั้งแต่ปู โชค จ๋อง จนมาถึงเอื้อย เมื่อเวลาผ่านไป ทั้งหมดโตขึ้น เป็นหนุ่มเป็นสาว ก็ได้กลับมาหาจำนงกับวิบูลย์ แต่ทั้งคู่จำเด็กๆไม่ได้ ทั้งหมดร่วมมือกันวางแผนเอาคืน หลอกปั่นหัววิบูลย์กับจำนง ให้เสียทั้งข้าวของเงินทองต่างๆ จนหมดตัว และเมื่อวิบูลย์กับจำนงรู้ความจริงทุกอย่าง ว่าเด็กๆที่ตนเองเคยทำไม่ดีไว้ กลับมาแก้แค้น ก็สายไปเสียแล้ว โปรดติดตามชมละครสั้น รายการ ฟ้ามีตา ตอนแสบ ออกอากาศวันเสาร์ที่ เก้า มกราคม สองห้าหกสี่
กดติดตามช่องเจ้าแม่ละครทาง YouTube และ Facebook กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน